พี่น้องรู้ไหมว่า เหตุที่เราคริสเตียนเนี่ย เอะอะก็อธิษฐาน เอะอะก็พูดกับใครบางคน ที่มองไม่เห็น เวลาไม่มีเราก็ขอ ก่อนกินข้าวเราก็ขอบคุณ คนต่างศาสนาเขาก็มองว่าเราเพ้อเราบ้าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริง แต่พี่น้องรู้ไหมว่า เราไม่ได้บ้า เพราะว่าพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย <laughs> แล้วพอพระองค์กลับขึ้นไปสู่พระบิดา ตอนนี้พระเยซูนั้นยังทรงพระชนอยู่คือพระองค์ยังมีชีวิตที่จะฟังคำอธิษฐานของท่านอยู่ แล้วพระองค์ก็รักเราและจะกลับมารับเรา ในขณะที่ศาสดา ต่างศาสนากลับบอกว่า ศาสดาของเขาคือทางรอด แต่ทุกคนที่ ได้มรณภาพไปก็ไม่เห็นฟื้นขึ้นมาบอก เราได้แค่เดาว่าวิญญาณเขาไปไหน เราได้แค่หวังว่าวิญญาณของเขานั้นคงจะไปในที่ที่ ที่เป็นที่ที่ดี หรือบางศาสดาก็บอกว่าวิญญาณจิตวิญญาณของศาสดาเขานั้นได้หายสาบสูญไป ไม่รับรู้แล้ว แปลว่าไม่รับรู้แล้วเขาก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับเราได้แล้วเขาไม่สามารถได้ยินเสียงของเราได้แล้ว แต่พี่น้องรู้ไหมว่าประวัติศาสตร์และหลักฐานพิสูจน์มา สองพัน ปีแล้วโค่นไม่ลงจริงๆว่าชายที่ชื่อเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขน เขาเอาทวนแหลมแทงเข้าไปที่หัวใจพระองค์ตายแน่ๆแล้วเขาห่อศพของพระองค์แล้วฝังไว้ในแล้วเก็บไว้ในอุโมงค์ วันที่สาม พระองค์กลับฟื้นขึ้นจากความตาย แล้วพระองค์ก็เดินเยี่ยมเยียนสาวกของพระองค์สี่สิบวัน และลอยกลับจากภูเขามะกอกเทศขึ้นไปสู่ฟ้าสวรรค์ต่อหน้าต่อตา ทำให้เรามีความหวัง ทำให้เราไม่กลัวความตาย ทำไมคริสเตียนไม่กลัวความตายทำไมเปาโลไม่กลัวความตายทำไมเหล่าสาวกไม่กลัวความตาย เพราะเรารู้ไงว่าตายแล้วเดี๋ยวเราก็ฟื้นขึ้นมาเพราะพระเยซูที่เราติดตามก็ฟื้นขึ้นมาฉะนั้นเราก็จะฟื้นเหมือนที่พระองค์ฟื้นเหมือนกัน ฉะนั้นความตาย <laughs> และเราจะรับร่างกายใหม่ที่สามารถไปอยู่ในนิเวศของพระบิดาได้ ฮาเลลูยา ให้เรายกมือตะโกนว่าพระเยซูฟื้นพระชน พระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงพระชนอยู่ ขอการปรบมือดังๆเป่าแตร และให้เราตะโกนว่าพระเยซูทรงพระชน พระเจ้าของเราได้ยินเรา พระเจ้าของข้าฟื้นจากความตาย ข้าไม่ได้บูชากระดูกข้าไม่ได้บูชาปรัชญา ข้านมัสการพระเจ้าที่มีชีวิต และชนะความตาย